ครับเรือดังเรือดีพี่น้องจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีเขาบอกว่ามีปลาแซ่บหลายนอกจากปลาหมอคางดำครับไม่นิยมรับประทานกัน
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับรถ Fortuner ครับทะเบียนกต4848นะครับขอความกรุณาเคลื่อนรถให้ด้วยครับ
มาพบกับ ฝีพายชุดผีดิบจากช่างหม้อ เอาเลยครับน้องไม้ และก็ ชวลิตยิ่งยศ
ออก มาแล้วจ้า
เอาละครับเที่ยวที่สองในรอบแรกพี่น้องก็เห็นมาจับตามองเที่ยวนี้ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าใส่กันมาบู๊กันแหลกหลานบาหรือไทยเลยทีเดียวใส่กันมาที่กระดามีแบบพี่น้องจากเมืองอุบลในนามของคุณราชนาวีล่องน้ำสีน้ำเงินวันนี้ต้องมาเจอกับนางพญานาคีเรือดังเรือดีพี่น้องจากบ้านช่างหม้อผีดิบผีดิบเจอกับขุนราชขุนราชเจอกับผีดิบใส่กันมาที่นี่ที่ว่าน้ำแตกกระสานสามแสนกระดองกระเด็นไปคนละทิศคนละฝั่งเลยทีเดียวใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมองไกลๆเหมือนตะขาบพันตีนบินอยู่นะน้ำตะคูนี้ดูดีๆมีเหครับใส่กันมาน้ำแตกกระจุยกระจายเลยในขณะนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะหมูใครจะจ่าเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแพ้ระเบิดเถิดเถิดแล้วท่านผู้ชม
เรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงกันทั้งคู่แล้วครับไม่ธรรมดาเป็นเรือจากเมืองอุบลราชธานีกันทั้งคู่ว่ายังไงว่ายังไงขุนราชนาวีขุนราชนาวีเริ่มเบียดนี้เริ่มเบียดนี้ว่ายังไงนะพระอาชีเริ่มเบียดจีจะ หมาติดแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมนี่คือศึกสายเลือดครับบ้านพี่เมืองน้องครับในสนามรบไม่มีคำว่าเพื่อนว่าพี่ครับขุนราชนาวีนั้นอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับนางพญานาคีร่องน้ำสีแดงตัวนี้กอดคอกันไปติดเบียดมีอีกันมาอยู่ต้องถามว่าติดเลี้ยวแรงใครจะมีใครจะลืมไม่รู้ว่าจะกอดคอไปนี่เริ่มจากก็แล้วอีกประมาณ150เมตรจากคนสุดที่จะมีต้องจับตาดิไม่มีการแล้วมาสองน้ำกระชอกออกทางคอใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่ามองยังไงยังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายมาดูซิว่าขุนราชจะหนีออกไปเมื่อพญาผีนาคีนักพากชุดผีดิบกับพญาผีดิบพยายามไล่ประกบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยรารีไม่ยอมลักลาขุนราชกับผีดิบใครจะหนีใครใครจะหนีใครพี่น้องจากเมืองอุบลเจอกันทั้งสองลำเอาละไว้เอาละไว้จะหนีมานาคีขุนราชนาคีขุนราชนาคี
เอา โคราช โคราชนาคีโคราช
นาคี นาคี
โคราช
สุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เอาแล้ว มาน้ำกันคือเหตุกันบาดเสียวแท้ ของแพรสวยปล่อยใสนะครับที่อยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดและก็อยู่หลายๆจังหวัดนะครับที่ติดตามรับชมในขณะนี้ครับติดตามในการไลฟ์สดของแพรสวยปล่อยใส ชอบใจเชียร์ใครก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับแพรสวยปล่อยใสวันนี้เดินทางมาไลฟ์สดนะครับทั่วประเทศให้กับพี่น้องชาวเรือได้มีโอกาสได้รับชมกันนะครับตอนนี้ มีแบบพี่น้องจากเมืองอุบลครับเป็นเรือพี่น้อง จากพิบูลมังสาหารกับเรือพี่น้องจากวาริน มาดูซิว่าเที่ยวนี้ สาววารินจะกินน้ำตาหรือไม่หรือว่าขุนราชนาวีจะหนีออกมาดูห่างเดี๋ยวน่าจะไม่เกิน30 วินาทีแล้วครับ มาแล้ว ลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่2เรือดีล่องน้ำแดงนางพญานาคี พบกับเรือขุนราชนาวีพี่น้อง จากอุบลเหมือนกันครับร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำ สีแดง นางพญานาคีชุดผีดิบจากช่างหม้อเป็นฝ่ายชนะครับ
ผ่านไปครับท่านผู้ชม จากนี้มาดูเรือในสาย B กันบ้าง 1B ครับเป็นหน้าที่ของพรพิชิตนาวาร่องน้ำสีแดง เจอกับ 2B ครับท่านผู้ชมหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละเว้ยเที่ยวนี้ มาดูพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำครับบ้านของนักพากย์วันนี้โคจรมาพบกับพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ พรพิชิตนาวานั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดง เป็นเรือที่เดินทางมาจากวัดสว่างอัมพวันครับบ้านสว่างอำเภอภูดินตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับโดยมี คุณสิริพงษ์ดุลสมบูรณ์เป็นผู้จัดการเรือนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านพระครูวิชิตธรรมโชติพระเดชพระคุณเจ้าหรือท่านพระครูสว่างให้ความเมตตาในการดูแลมาตลอด นะครับเรือลำนี้ผ่านการตกแต่งโดยช่างออดหนองดิแดงเป็นคนตกแต่งทำเรือครับได้ระดับที่3กับพี่น้องเอ๋ย
มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเที่ยวที่3ลงมาตามดูว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าเหลือดีที่เป็นธรรมดาก็มีน้ำว่าพอไปยินนาวาพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำหรือว่าตอนนี้ถิ่นน้ำท่วมซะแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับหงฟ้ามหาราช11สนาม8แชมป์พี่น้องจากบ้านดงแดงพี่น้องจากบ้านดงแดงจากอำเภอลาศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษใส่กันมาที่นี่ที่ว่าเปิดผายหงายมือใส่กันมาจ้วงยาวสาวนี่บทมีตีชากระชากแหลงแสงมาพอพิชิตนั้นแดงพอพิชิตนั้นแดงหงฟ้านั้นน้ำเงินนะจ๊ะอย่าหลงอย่าไหลอย่าเผลอใจไฟปองพรพิชิตนาวาเริ่มบี มาแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูครับกาฬสินธุ์กับศรีสะเกษใส่กันระเบิดเถิดเทิงเลยขณะนี้หัวโตหัวท้ายต่อไปท้ายต่อไปมาดูสิว่าจะออกแดงหรือน้ำเงินคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
เรียกว่ามาละเวยมาละวะมาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานสานเสกกระฟังปอนพิชิตนาวาร่องน้ำสีแดงเริ่มตะแคงสมาเริ่มตะแคงสมาแต่ที่แน่ๆตอนนี้ว่ายังไงหงฟ้าหงฟ้าไปก่อนละเว้ย
เอาละครับพี่น้องจับตาดูมัน150 เมตรจะเข้าสู่เส้นจับตามดูที่นี่ผลวิคิตนาวาบอกว่าโอ้โหหงฟ้าแล้วของท่านใหญ่อำนวยวันนี้ใหญ่อำนวยหัวใจเต้นตุ๊บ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 แล้วพอด้วยคิดกี่นี่เข้ามากี่มาก็ใส่เกียร์ห้าเปิดลงสูงกินเทอร์โบเร็วจากคนแล้วหงมาละหงฟ้าจะหนีไปไหนผลวิคิตบีเข้ามาเลยแผนวิคิตบีเข้ามาเลยบีขึ้นมาใส่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยแต่ตอนนี้มาดูซิว่าหงฟ้ามหาราชแชมป์เก่ามาปีที่แล้วพยายามฉีกตัวหนีออกมาประมาณ80 เมตรพยายามฉีกตัวออกมาอย่าไปตลอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อดูจะพรไปคิดนาวาพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นั้นครับพยายามไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยราวีไม่ยอมเวลาแล้วเรือทั้งสองลำพยายามปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล และสุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย ครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 3 ระหว่างพรพิชิตนาวาครับร่องน้ำแดงพบกับเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับได้แก่เรือหงฟ้า มหาราชเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมสู้กันยิบตาทีเดียว มาดูเที่ยวที่ 4 กันบ้าง เที่ยวที่ 4 นั้นเป็นหน้าที่ของเรือในสายบีเช่นเคย 3B นั้นสาวสวยเมืองวารินร่องน้ำสีแดง เจอ 4B ครับเป็นหน้าที่ของพรปู่ศรีอ่อนครับอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเที่ยวนี้ แชมป์ เก่า เมื่อปี 59 และก็ปี 61 ไม่บอกก็รู้เมื่อเห็นหน้า คุณพี่จรินโกนจาพี่จ่าของเรา ตอนนี้ว่าพรปอดศรีอ่อนมาแบบเงียบ เงียบ นะครับตอนนี้ยิ้มอยู่ในใจว่าเที่ยวนี้ ต้องมาวัดใจกับเรือที่ไม่ธรรมดาพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดอุบล เพราะว่า นางพญานาคีนั้นของ สาวสวยเมืองวารินนั้นเป็นเรือที่เดินทางมาจากบ้านท่างอย ตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินจังหวัดอุบล นะครับพี่น้องครับเรือลำนี้เป็นเรือ ขอนเสียบนะครับบอกตรงๆเลยนะครับเป็นเรือขอนเสียบตัวเรือทำจากไม้ขนุนป่า ซื้อมาจากสปป.ลาว ในราคา 60,000 บาทเมื่อปี 67 นะครับ มาให้ ช่างอินทรีย์ในการตกแต่ง เสริมความแกร่งนะครับเมื่อปี 67 ก็คือปีนี้ โดยท่านทีมงานของจักรธรรมสิงห์จโคตร และนายช่างวีรพงษ์ทองเสน ผู้ประสานงาน 31 สิงหาคมนั้น ได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่สนามบ้านช่างหม้อ วันนั้นชิงกับนางพญานาคี และวันที่ 1 กันยานั้นได้แชมป์ที่อบต.หนองแก้ว บ้านกอกบ้านหัวนาสนามวัด สะบัวนะครับและก็วันที่ 8 ได้แชมป์ที่สนามเทศบาลเมืองแกละแมอุบลและวันที่ 15 ได้รองแชมป์ลำดับที่ 2 ที่สนามหนองกินเพนแม้จะเป็นเรือขอนเสียบครับอาจารย์ครับแต่ความแกร่งของฝีพายและด้วยตัวเบาของไม้ขนุนป่าก็ถือว่าน่าจับตามองกับเที่ยวนี้ แต่ว่า วันนี้ต้องมาเจอกับแชมป์เก่าพรปู่ศรีอ่อนพี่น้องที่เดินทางมาจากบ้านดงหมากไฟ ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดทีมงานของทัชรินโกนจาพี่จ่าของเราเป็นเรือดีที่ไม่ธรรมดาบอกว่า ปู่ศรีอ่อนวันนี้ เต็งจ่านะจ๊ะจะบอกให้ใครจะเป็นตัวเต็งใครจะเป็นตัวตึงอาจารย์แดงเที่ยวนี้วิเคราะห์หน่อยครับ
สาวสวยเมืองวารินครับเป็นเรือดีจากเมืองอุบลครับเป็นเรือมาใหม่ทำใหม่โดยทีมงานช่างอินทรีย์ ถ้าจะถามว่าตัวเรือนั้นเบายิ่งกว่าเบาครับเพราะเป็นไม้ขนุนปัก ฝีพายนั้นไม่ธรรมดา ดูจากประวัติการแข่งขัน 2-3 สนามมาถือว่าโอเคสุดยอดครับแต่พรปู่ศรีอ่อนนั้นพี่น้องดงหมากไฟเมื่อเช้าเท่าที่สอบถามท่านพี่ใหญ่ครับท่านพี่จรินกูลจ่าบอกว่าพรปู่ศรีอ่อนเคยเป็นแชมป์สนามนี้แล้วใหญ่เล่าปีนี้จะเป็นแชมป์ผิดตรงไหน
นี่
เอาละครับท่านผู้ชม
โอ้โหเมื่อตะกี้นี่ได้คุยกับใหญ่อำนวยสังบัวดง ผู้จัดการเรือหงฟ้ามหาราชบอกว่าฝีพายหงฟ้าเราก็ใช่ย่อย เป็นฝีพายที่มาจากเชียงรายหมาดๆหนีน้ำท่วมมา โอ้โหเพราะฉะนั้น
ก็ได้
หงฟ้ามหาราชปีนี้ก็ทำการบ้านมาเยี่ยมยอดเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องครับ กรุณาอย่าหยุดหายใจ